ถนนเส้นนี้ที่จะเข้าอำเภอยางตลาดครับ ชาวบ้านแถวนี้ก็ พากัน ซื้อรถเก่า มาตัดขาย ซื้อของเก่ามาตัดขาย มันเป็น อาชีพของทางแถวนี้ครับ อำเภอฆ้องชัยกาฬสินธุ์ พากันเฮ็ดหลายหลาย เฮ็ดเป็นหมู่บ้านเต็มเลยครับซื้อรถเก่ามา ตัดแล้วก็ขายเป็นชิ้นส่วน ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นขอนแก่นโพนทอง กาฬสินธุ์ โพนทองของร้อยเอ็ดครับ งานสบายดี ขี่เข้าไปนี่อีกประมาณ 7-8 โลครับฮอด ยางตลาด เก็บภาพไว้ให้ลูกหลานเบิ่งครับอนาคตภายภาคหน้าขอนแก่นโพนทอง ขอนแก่น72 กิโลครับจากนี้ไป เมื่อกี้ถ่ายบ่ทันครับที่เป็นหมู่บ้าน พวกนั้นก็สิหาซื้อพัดลมซื้อ ทุกสิ่งทุกอย่างทีวีตู้เย็นเก่าของเก่าครับรับซื้อของเก่าๆ แล้วก็มา แกะออก เอาชิ้นส่วนไปขายอันรถยนต์ก็คือกัน รถไถนารถ บัสเก่าๆรถเก๋งเก่าๆ เขาเฮ็ดเป็น ชุมชนนะครับ ถ่ายไว้เก็บไว้ลง YouTube ให้ลูกหลานเบิ่งซื่อครับ โอเคครับ